สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ครับก็อยู่กับโครงการ Neo Star Project 2 นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นโครงการที่มีการร้องเพลงและประกอบลีลานะคะ
ครับ ใช่ครับ
เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า 1 ล้านบาทค่ะ
ครับ
พร้อมชิงถ้วยเกียรติยศตรงนี้นะคะ
ครับจากพณท่านพลเอกนะครับพิจิตรกุลาวณิชครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆ และก็อาจารย์อยากรู้ว่าเอ็นอะไรเหรอต้องไปถามอาจารย์ดูนะ
อาจารย์ใช่ครับ เดี๋ยว ถามเลยนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้อาจารย์รบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองพร้อมกับชื่อโรงเรียนแล้วก็เอ็นด้วยค่ะ
ครับผมชื่อคุณครูประเลิศปานนุ่มนะครับมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับโรงเรียนเมืองถลางนะครับก็ N51 นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วรูปแบบการแสดงในรอบนี้ครับเหมือน
วันนี้
ครับพี่ยาวใช่ครับ
รอบนี้เราก็รู้ผลกันปั๊บแล้วก็เริ่มคิดกัน
ครับ
นะครับก็มาในแนวของทหารปกป้องพระราชินี
อ่าครับ
นะครับก็เห็นจากชุดแล้ว
คอสตูมนี่ใช่ครับเป็นทหารโอ้สวยมากๆเลยครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่าครั้งที่แล้วเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็น สุดยอดของการสร้างสรรค์ประยุกต์ชุดนะคะ
อ่า
แล้วรอบนี้มีความรู้สึกว่ากดดันไหมคะ
ใช่ครับ
ที่จะต้องเหมือนรักษาฉายานี้ไว้
ก็นิดหน่อยครับแต่ว่าเราเตรียมเวลาน้อยไปความจริงเราไม่ได้มาชุดนี้นะครับ
ครับ
เราสั่งตัดชุดอีกชุดหนึ่งแต่ว่าเขาตัดให้ไม่ทัน
อ๋อ
ไม่ทันนะคะ
ก็เลยต้องเอาชุดที่มีอยู่มาก่อน
โอ้นี่ขนาดแค่ชุดที่มีอยู่ยังสวยขนาดนี้นะชุดที่สั่งตัด
ขนาดไม่ทัน
ใช่ครับ
นะ
ครับ
แล้ว ที่นี่คือราชินีใช่ไหมคะ
ชุดพระราชินีครับ
อ๋อแล้ว
อ่า
แล้วมู่หลานนะครับ
อ๋อมูหลาน
นะ
มู่หลานนะครับ
แล้วเนี่ยคะ
อันนี้เขาเป็นแสดงว่าคือคนที่คล้ายๆจะมาทำร้ายพระราชินีโดยมีทหาร
อ่า
คอยปกป้องอยู่ครับ
ครับ
แล้วใช้เวลาการซ้อมเนี่ยหนักไหมคะ
ก็ เราได้เริ่มซ้อมมันวันพฤหัสเองครับเราทราบผ
โอ้พฤหัส
อืม
ลวันอังคาร
ครับ
ค่ำแล้วและเด็กมาบอกวันพุธแต่ติดงานกันอยู่ก็เลยได้ซ้อมพฤหัสศุกร์2
อ๋อ
อาทิตย์แล้วก็พอวันจันทร์ก็เดินทางมานี่เลยครับ
มาแข่งขันในรอบที่สองของรายการนี้ พวกเราจะ ตั้งใจ ทำการแสดงนี้ออกมาให้ดีที่สุด และขอให้ทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ช่วยโหวตให้กับพวกเราเยอะๆ พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยโหวตพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ฟ้าไม่อาจเลือกเกิด แต่อนาคตเราเลือกได้ และทุกคนก็ล้วนแต่มีจุดหมายคือชีวิตที่ดีกว่าเดิม เพราะทุกคนล้วนมีความฝัน อาจจะฝันแตกต่างกันไป ถึงอย่างไรฝันคงไม่ไกล ขอให้ใจของเราอย่าท้อ สักวันความฝันต้องเป็นจริง สักวันต้องเอื้อมมือคว้า ความสำเร็จไม่ได้มา ถ้าเราไม่เคยทำ เปิดใจและเปลี่ยนความคิด ชีวิตก็จะเปลี่ยนไป สักวันฝันเป็นจริงได้ ดึงใจระวัง ฝันที่เป็นจริง แม้บางครั้งจะท้อจะอ่อนแรงเหมือนหมดทางสู้ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนขอจงได้รู้ชีวิตต้องสู้ต่อไป วันข้างหน้าหากยังมีฝัน ขอให้เราโปรดจงมั่นใจ ลุกขึ้นยืนแล้วสู้ด้วยกันใหม่ด้วยหัวใจอันมีพลัง สักวันความฝันต้องเป็นจริง สักวันต้องเอื้อมมือคว้า ความสำเร็จไม่ได้มา ถ้าเราไม่เคยคว้ามัน เปิดใจและเปลี่ยนความคิด ชีวิตก็จะเปลี่ยนไป สักวันฝันเป็นจริงได้ด้วยใจระวัง ฝันที่เป็นจริง Welcome to Neo Life. กับ Neo Life ฝันต้องเป็นจริงกับ Neo Life. Welcome to Neo Life. Welcome to Neo Life, Neo Life, Neo Life. Welcome to Neo Life, Neo Life, Neo Life. Welcome to Neo Life. ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับก็อยู่กับโครงการนะครับ Neo Star Project 2 มัธยมนักเรียนนะครับน้องนาน่าครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นโครงการดีๆนะคะ ที่ให้น้องๆมัธยมนะคะ ร่วมแสดงความสามารถในการแสดงออกในการเรื่องร้องเพลงเรื่องลีลานะคะ
ใช่ครับ อ่า
เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า1 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ล่อเกียรติยศด้วยค่ะพี่วิน
ได้ครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์นะคะ แล้วก็น้องๆด้วย
น้องๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีคั่ะ
บ
อยากรบกวนให้อาจารย์นะคะ ช่วย แนะนำตัวเองแล้วก็ชื่อโรงเรียนพร้อมเอ็นค่ะ
อ๋อครับ ครับผมชื่อครูหนุ่มนะครับธนกรสันทวีสุขนะครับมาจากโรงเรียนสามโคกครับ N30 ครับผม
ครับ การซักซ้อมครั้งแรกครับกับครั้งนี้มันต่างกันยังไงบ้างครับอาจารย์
ครั้งแรกกับครั้งนี้มีเวลาเตรียมตัวน้อยมากครับวันเดียวเท่านั้นเอง
ยังแสดงออกมาได้ดีขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับก็ทำได้พอประมาณนะครับผม
ครับ
อืม
แล้วเห็นว่าเลือกใช้เพลงเดิม แต่ว่ามันต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะในการโชว์วันนี้
ครับ ในเรื่องของเพลงเดิมนี้เราก็ไปทำดนตรีมาใหม่ให้มันดูละมุนแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับจุดมุ่งหมายของเนื้อเพลงอะครับผมนะฮะแล้วก็การแสดงนี้เราก็ทำให้ซอฟต์ลง เพราะคราวที่แล้วนี่รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างผาดโผนไปนิดนึงนะครับก็เลยทำให้ ดูง่ายเข้าใจง่ายครับ
แล้วอาจารย์รู้สึกยังไงครับกับการเข้ามาในรอบ 20 ทีมสุดท้ายเนี่ยครับ
อ๋อดีใจมากครับน้องๆนักเรียนทุกคนก็นะฮะปลื้มปิติไปพร้อมๆกันนะครับ
อ๋อก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างเต็มที่นะ
ครับผมครับนะฮะ
วันนี้ยังคงคอนเซ็ปต์ธีมเดิมไหมคะ เรื่องการแสดงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อก็ยังคงเดิมนะครับเพราะว่าเราเข้าใจถึงจุดมุ่งหมายของงานนี้ก็คือทุกคนเนี่ยมาร่วมงานเนี่ยมีความฝันนะครับแล้วเราก็เข้าใจเนื้อหาของเพลงนี้เราก็เลยตอบโจทย์ ในเรื่องของการแสดงตรงนี้ครับผม
ครับ
พวกเรา N30 โรงเรียนสามโคก อบจ.ปทุมธานีค่ะ พวกเรารู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้เข้ารอบในครั้งนี้นะคะ ถึงแม้เวลาซ้อมจะน้อยนะคะ แต่พวกเราก็จะสู้เต็มที่ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้กับพวกเรา N30 ช่วยกันร่วมโหวตร่วมเชียร์กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเยาว ลูกทุ่งโรงเรียนสามโคก สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้กับคนที่มีความฝันทุกๆคน ผ่านบทเพลง แด่คนมีฝัน
จากวันนั้น แม้นานแสนนานเท่าไรแต่ใจก็ยังผูกพัน อยากให้ความฝัน ของเธอให้มีพลัง เดินสู้ไปอย่าได้ กลัว อย่าได้ท้อ และอย่าหวั่นไหว ก้าวเดินไปแม้ หนทางมืดมัว จงสู้ทน ไม่ต้องกลัว ทุกชีวิตนั้นต้องมี จุดหมาย หากวันนี้ถ้าเธอยังมีความฝัน ขอเธอเชื่อมั่นในหัวใจ อาจเหนื่อยหมดแรงแต่แค่เพียงในกาย ขอให้ใจเธอสู้ก็พอ ในชีวิตสักวันต้องดี หากวันนี้ขอให้เธอได้ทำสู่จุดหมายของคนมีฝัน แล้ววันนั้นฝันจะกลายเป็นจริง อย่าได้ท้อ และอย่าหวั่นไหว ก้าวเดินไปแม้ หนทางมืดมัว จงสู้ทน ไม่ต้องกลัว ทุกชีวิตนั้นต้องมี จุดหมาย หากวันนี้ถ้าเธอยังมีความฝัน ขอเธอเชื่อมั่นในหัวใจ อาจเหนื่อยหมดแรงแต่แค่เพียงในกาย ขอให้ใจเธอสู้ก็พอ ในชีวิตสักวันต้องดี หากวันนี้ขอให้เธอได้ทำสู่จุดหมายของคนมีฝัน แล้ววันนั้นฝันจะกลายเป็นจริง สู่จุดหมายของคนมีฝัน แล้ววันนั้นฝันจะกลาย เป็นจริง